เจนุชค่ะ ยินข่าวว่านอนละเมอผีมาอำ
เพิ่น แม่น
ผีมาหยอกบ่หรือจั่งใดนอนอยู่ไสค่ะ
ว้าย ในความคิดว่า แนวบ่ดีเนาะ ก็เลย อั่น ให้ไปบอกว่านั้น เพิ่นก็มาไปเพิ่นก็ไปหาอีหลีแหม เพิ่นไปหาเดะมื้อนั้น
อืม
อือ ประมาณช่วงตี 2เนาะ พอดีเลยตี 2อะ
เออ เจ้านอนอยู่ไส
นอนอยู่เตียงข้างนอก
อืม วันพระบ่หือ ตรงวันพระบ่มื้อนั้น
มื้อนั้นน่ะ วันโกนบ่ วันโกน ใช่ ๆ ๆ
บ่แม่นวันพระ
บ่ ประมาณช่วงตี 2ละเมอ เพิ่นมาหาเนาะ ผีเนาะ
ผีเข้าฝัน
ว้าย ก็ฝันมา มาแต่เห็นโผล่มาจากหน้าต่างเนาะ
อื้อ
โผล่มาจากหน้าต่าง โผล่มา มาจับมือเราเฉยแหม
ผีน่ะ
ผี มือดำดำ มือใหญ่ก็ใหญ่ ใหญ่อีหลีมือเลา ดำหมดแถวนี้
มือไผเกาะ มือ
มือก็สิจั่งใดแหล้ว
ผีบ่
แม่น มันใหญ่แหม
เออ
ดำคือจั่ง อั่น ใส่ คือจั่งมือเพิ่นมีแต่ถ่านแหม
มาจับเจ๊นุช
มาจับแขนจั่งซี้ ซี้แขนแหม จั่งซี้แหม
จับมือ
มาจับ นี่มาจับจั่งซี้แหม
โอ้เจ้าเลยร้องเอ้อน่ะ
มาจับ เออ ก็ร้องอีเหลออีเลิงอะเนาะ จับคักจับแหน่เต็มมือเนาะ มือบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อ
จับ คือเพิ่น
ื ม
คือจั่งเพิ่นสิดีใจสักอย่างหนึ่งน่ะ เพิ่นจับมือจั่งซี้แหม
อืม
สั่นเลยแหม
จ้ะ
จั่งซี้จั่งซี้เลยแหม มีแต่ข้อมือข้อเดียวเนาะ
อืม
ไผสิบ่สั่น
จ้ะ
ว้ายเนาะ ร้องอีเหลออีเลิง บัดนี้ได้ยินเบิกทรัพย์ได้ยินมาเอิ้นเอาแล้ว
อืม
ว้า เป็นตาย้านอุบาทว์
นอนจนเหลอ
เออ นอนจนเหลือน่ะ
นอนจนเบลอ
อืม
ใหญ่ มือเพิ่นใหญ่น่ะ
ฝันว่าผีมาจับมือ
แม่น
ที่แขนเลย
สิแค้นเลยคือจั่งเลา
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย 100% มือน่ะ
ผู้ชาย
100% ผู้ชาย
รู้เลยว่าเป็นผู้ชายติเจ๊
รู้เลย
เว้าเป็นตาย้านแท้นี่
มีส่ำนี้เนาะ มีแขนส่ำนี้เนาะมาแค่นี้แหม
อืม
มาจับมือเรา ซี้แขนจั่งซี้
อื
คือจั่งเลาร่วมยินดีอิหยังสักอย่าง
ม
เลาคือมีความยินดีสักอย่างหนึ่งจิตใจของเลาน่ะ
อือๆๆ
ทางนี้ก็ร้องเอ้อย้านเนาะ
ไหลเลย
ไหลเลย
ปู่อยู่นี่บ่
อ๋อ จักอยู่ไสล่ะ จักสิอยู่นี่หรือไงก็บ่รู้ อาจจะแม่นเด้อ
อืม เพิ่นดีใจหลาย
เพิ่นเป็นเพิ่นดีใจ เพิ่นมีแนวดีใจแล้วเพิ่นถึงดีใจ เพิ่นถึงไปจับมือให้ โอ๊ย ว่าสิ
เจ้าก็นอนไหลอยู่ทางนอกผู้เดียวมื้อนั้น
ไหลผู้เดียวเลย ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ อั่น นอนมาสองมื้อเนาะ
ค่ะ
ก็เซาไหลก็เซาเลยแหม ตรงนั้นหยุดเลยแหม
อืม
โอ้ สงสัยเพิ่นมาบอกกล่าวนี่เนาะ
เจ้าอายุเจ้าได้จักปีละเจ๊เดี๋ยวนี้
จ้ะ
ก็52 53นั่นเนาะ
อายุได้52 53หรือ52
50 53
อ้อ
เต็ม
เดือนใดนี่
เดือน 7 เดือนมิถุนา พ.ศ.
โอ้
14
ก็กลายมาละตัวก็53 ตัวเนาะอายุ
เออ พ.ศ. 14
คือ53ปีแล้วเนาะค่ะสำหรับเจ๊นุชฝันว่าปู่เขามาหาในบ้าน
โอ้เพิ่นยื่นมือมาเนาะหน้าต่างเลย
อืม
มาจับเอามือเราสิแขนขึ้นแหมจั่งซี้เลย <laughs> ว้ายก็ฮ้องอีเหลิงอีเหลิงอะเนาะ
<laughs>
<laughs> บ่เคยเจอเที่ยเนาะ
แต่ว่า รู้ว่าเป็นผู้ชาย
ว้ายมือบักใหญ่เนาะดำคือลืออยู่
ตั้งแต่ ต่องวดมานี่ฝันจักเที่ยวแล้ว
เที่ยเดียวนี่นะ
ว่า
อื้อ
ฝันเที่ยวเดียวโคโลนี่
แม่นฝันนอนก็นอนอยู่บ้านเบิกทรัพย์บัดนี้
เออบ้านเลขที่เท่าใด
149บัดนี้
โอ
บ้านเลขที่เรา
้เดี๋ยวเด้อจดไว้ก่อนพี่น้อง149
แม่น
แต่ว่าปู่เอามือมาจับมือเจนุชประกบกันเลย
บักกบจั่งซี้เลยสิเฮียนเลย
จริงแฮะ
เลาดีใจอิหยังนี่เลามาสิแขนจั่งซี้โอ้
โอ้สิบ่หาหาซะบ่มือจับประกบกัน
จั่งว่าโอ๊ยฮ้องอีเหลิงอีเหลิงเด้อเว้ย
โอ้เจ้าบอกปู่ไปบอกเลขนะ
ฮะก็สิบอกก็สิฝันน่ะ
ไปบอกเพิ่นไปบอกเลข
จ้ะ
เออไปบอกเพิ่นว่าเพิ่นนำไปหาล่ะสงสัย
นำไปหาในเด้อว่าติ
เออ นำไปหาเด้อถ้าจั่งใดก็ได้ได้ว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่น
เลยฝันซ้ำ
ฝันเลยมาเลยไปนำฮอด
บ่ ฝันก็ละเมอพร้อมเด้เนาะมื้อนั้น
เออบ่ละเมอแรงเอ
ได้ปลุกเอา
อมันเตยเนาะมือเพิ่นใหญ่แรงแหม
ดึงเอาจั่งซี้เลมาทางใดเกาะ
จับมือน่ะออกมาหน้าต่างเนาะเข้ามาหน้าต่างแหมมาจับเอามือจั่งซี้แหมจั่งซี้ไผสิบ่ย้านเนาะ
แต่ว่าเห็นแต่ส่วนแขนของเพิ่นบ่
เห็นแสนแขนเพิ่นแค่นี้
รู้แต่ว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายดำคือลือมือดำดำ
โอ
คือจั่งถ่าน้นี่มือเลาอะ
คือจั่งถ่านดำคือลือเลยติ
ดำ แม่น
แม่นปู่ดำนำไปบอกบ่เจ๊
เขาก็ยังว่าดำอีหลี
เนาะ
แม่นปู่อยู่นี่
คือจั่งเราถ่านจั่งซี้แหมคือจั่งดำแบบถ่านเลยแบบนี้เลยเพิ่นไปน่ะ
จ้ะ อื ม
ผียื่นมือออกมาบอกเลข
แม่น
ที่แค่เอามือประกบมือเจนุช
จั่งซี้เลยเพิ่นดีใจยังบุนี่ <laughs>
อื มตีเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตีเบิ่งเอา
มือก็ห้าเนาะจ้ะ
แม่น
มาประกบกัน เจนุชก็เป็นผู้หญิงเด้อเนาะก็บ่แน่เนาะเจนุชตีเป็นตัวใด
หือตีบ่
เออ
นั่นล่ะ554นี่ล่ะ
อืมกับอันบ้านเลขที่เจนุชบ่
149
เขาหน้าต่างเลย
เข้าหน้าต่างเลยยืนนอนอยู่หนองนอนอยู่หม้องหน้าต่างพอดีเข้ามือเพิ่นก็เข้าไปหน้าต่างพอดี
บ่มีญาติเราเลยว่าติ
บ่มีย้านเราเลย พี่เฒ่า
อืม
ย้านเลา
แต่เราย้านเรา
โอ้ว่ะของแท้ตัว
อืม
ที่แค้นเอามือประกบมือเลย
เพิ่นมาซิกแฮน
โอ๊ยสิแค้นเลยมือเราน่ะ
เอ้ยเป็นตาย้าน
อย่างงี้เลย
ตาย้านเนาะเจ้เนาะ
ย้านหลายจนนอนไหลบ่
เอ้ย ไหลแล้วมื้อนั้นไหล
เหลือเด้ติเจ้
โอ๊ยเหลือท่วงพอดีเบิกทรัพย์มาปลุกตี 2พอดีเออๆกำลังเออพอดี
เขาเอิ้นผีอำบ่แนวนี้
แม่น
อื ม
ผีอำ
เจ๊นุชผีอำ
แม่นผีอำ
<laughs>
ผีอำอีหลีเนาะ
เขาเอิ้นผีอำเนาะ
แม่นอันนี้แบบนี้เขาเอิ้นผีอำ
จ้ะ
อืม
ฮ้องอีเหลอไปจั่งซี้เลยไหลไปเลย
อีเหลออีเตยเลยติฝันเนาะ
อืมไหลไปเลยแม่นกับอีกอย่างหนึ่งเราสิลุกบ่ได้เลยถ้าอำ
อืม
สิลุกบ่ได้เดะ
แข็งเลยติ
สิดิ้นบ่ได้
อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเขาอำเราไว้
ร้องเอิ้นไผก็บ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
อืม
อำมาละ
ตื่นก็ตื่นบ่ได้ติเจ๊
ตื่นก็ตื่นบ่ได้นั่งก็นั่งบ่ได้เพราะว่าเขาอำเราไว้
อืม
อืมผีอำมันเป็นจั่งซั้น
เคยดูบ่
เจอดุ
ผีอำเจ๊นุชนี่หลายเที่ย
ผีอำ หลายเที่ย ถ้าบ่เป็น
ส่วนมากนี่สิช่วงตีใดเจ๊
ช่วงตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะ
เอาแล้วว่าติ
เอาแล้ว บ่ต้องห่วงดอกเห็นอันใดก็เห็นพวกตีหนึ่งตีสองนั่นล่ะ
อืม
<laughs>
เห็นเลย
กำลังเงียบสงัดนั่นล่ะ
อืม
ชื่อ
เงียบสงัดเลยเอาเลยติส่วนมากอั่นเป็นเวลาเพิ่นออกมาพอดีเนาะตีหนึ่งตีสอง
เอ้ย แม่นๆช่วงเพิ่นออกมาพอดี หมาก็เห่าก็หอนช่วงนั้น
เออหมาหอนเจ๊นุชว่าหมาหอนบ่มื้อนั้น
เอาหมาหอนเห่าดีคักหอนดีคัก
อืม
หอนฮ้วยนะหอนหยังล่ะวะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเขาเจ้าคงจะออกมาเนาะย่างไปย่างมากัน
อืม
หมามันก็สิเห็นจั่งซี้จั่งซี้มันสิว่าเนาะก็สิเห็นว่า
เป็นวันพระแม่นวันพระบ่
วัน ว้ายก็วันโกนคักๆล่ะมื้อนั้น
วันโกนเนาะหมาหอนก่อนบ่ที่แรก
เออ หมาหอนตอนแรกหมาหอนก่อนช่วงประมาณทุ่มหนึ่งกว่าๆนี่
เออ
เออหอนสองรอบสามรอบพู้นเดะมื้อนั้น
จ้ะ
บัดนี้ช่วงตีสองมาแล้ว
มาเลยค่ะ
ยื่นมือเข้าใส่ก็เห็นแต่มือบ่
เข้าหน้าต่างเห็นแต่มือเข้าหน้าต่าง
มือใหญ่บ่เจ๊
เบยมือใหญ่
เออ
ใหญ่ อวบบูบอมอั่นบวมบวมนำแหมมือแหม
โอ
อืม
ใหญ่แล้วก็บวม้เดะมือเลาน่ะ
ขนคิงลุกอืม
เออ มือก็ดำดำคือจั่งถูกไฟเผามานี่ดำ
อืม
อืม
ปู่ดำ
อือสงสัยนั่งบัดนี้ดีใจซักมาซี้แขนเราแหมมาจับมือเราขึ้นแล้วซี้แขนเราจั่งซี้แหมก็เลยว่าโอ๊ยไหวอีเหลิงอีเลิงตั่วบัดนี้ แล้วเราบ่ได้ตั้งตัวเนาะมาจับมือเรา
เข้าหน้าต่างเลย
เข้าหน้าต่างเลย
เป็นบ้านเลขที่เจ๊นุชแหล้วเนาะ
แม่น
กับอัน เจ๊นุชตีเป็น554มือประกบกันเลย
แม่น
ประกบมือเจ๊นุชเลย เพิ่นก็เป็นผู้ชายเจ๊นุชก็เป็นผู้หญิงเนาะบัดมือมันประกบกันเป็น 554บ่เจ๊
แม่น แม่น อืม มือประกบกัน 554
149นี่คือบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่ แม่น
เอายกขึ้นจักหน่อยแหน่เออบ่เห็น เป็นบ้านเลขที่ ก็เงิดอยู่เดะเนาะเจ๊นุชเนาะ
อืม
หรือสิมาให้เลขบ่ฮึ
ยังว่า
มือนี่ดำคือลือ
อือ
เพิ่นน่ะสิมาให้เลขให้โชคก่อนปีใหม่เดะเนาะ
ย้านแม่นอยู่
เนาะจะบ่แน่เดะล่ะเนาะเจ๊นุชเนาะ
บ่แน่เดะเนาะ บ่แน่เดะเนาะเพิ่นสิมาให้โชคเนาะ
อืม เจ๊นุชตีเป็น554แล้วก็149ทะเบียนบ้านเนาะค่ะ
จ้ะ
554นี่ก็คือมือเพิ่นกับมือเจ๊นุชมาจับสิแฮนกันเลย
แม่น
มาดึงเลยบ่
เลาสิเฮียนแล้วเลาดีใจคือจั่งเลามาจับดีใจแหม
เออ เลาดึงแขนเลย
สงสัยเลาเออเลาดีใจสงสัย